ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
ช่วงสุดท้ายนะครับ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบหกนาทีก็พูดคุยกับ
ค่ะ
ทีมชาติไทยนะครับสักนิดหนึ่งว่าความเคลื่อนไหวก่อนที่จะเจอกับอัฟกานิสถานเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับเพราะว่าเรามีโอกาสได้วิเคราะห์วิจารณ์กันแน่นอนนะครับรวมถึงการถ่ายทอดสดด้วยที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงกลางสัปดาห์ความพร้อมของทีมชาติไทยต้องถามพี่บีหน่อยนะครับเป็นไงบ้างหลังจากที่มีการประกาศรายชื่อออกมาครั้งที่แล้วเราวิเคราะห์แล้วว่าความกลมกล่อมเป็นอย่างไรก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ละในการเจอกับอิรักแต่ว่าการเตรียมความพร้อมในการเจอกับอัฟกานิสถานอยากเห็นอะไรจากการจัดทีมของซิโก้ครับ
ค่ะ
คือสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าใครติดตามข่าวทีมชาติไทยจะพบว่าเป็นข่าวของนักฟุตบอลป่วย
ค่ะ
ครับ
เป็นหวัดบ้างอะไรบ้างเจ็บเล็กๆน้อยๆแต่ความฟิตของนักกีฬาอาชีพในยุคนี้เนี่ยนะครับเรื่องการป่วยเป็นหวัดหรืออะไรเนี่ยแป๊บเดียวจะฟื้นคืนกลับมาเพราะนั้นไม่น่าวอรี่
ครับ
ค่ะ
เกมนี้เนี่ยซิโก้น่าจะถือโอกาสทดลองนักเตะซึ่งเขาเรียกมาใหม่ๆอย่างทริสตองโดนะหรือว่าจะเป็นธนาชนะบุตร
ครับ
ค่ะ
อ่า
ซึ่งล้างทีมชาติไปนาน
ครับ
นะครับว่านักเตะเหล่านี้จะสามารถเล่น เข้ากับตัวที่เป็นตัวหลักอยู่เดิมๆได้หรือไม่รวมถึง ลุงกิจ
อืม
ประกิตดีพร้อม
ครับ
ซึ่งได้รับบาดเจ็บเจ้าตัวยังบอกนะครับว่าร่างกายเขาไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกอยู่ประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
นะครับเกมนี้ก็น่าจะได้ลงมาทดลองว่าถ้าเจอบอลแมตช์ที่หนักๆอย่างนี้ อย่างบอลแบบกึ่งตะวันออกกลางเนี้ยจะเล่นได้ไหม
ครับ
นะครับเพราะว่ามาตรฐานของบอลของอัฟกานิสถาน ไม่ขี้เหร่ซะทีเดียวนะครับพวกเขาก็มีนักเตะที่เล่นอยู่ในดิวิชั่นหนึ่งของเรา
อืม
ไฟซอน
ครับไซเยสเต้
ไซเอสเต้นะ
ครับ
ค่ะ
ฮะอยู่ในสงขลายูไนเต็ดแล้วก็มีนักเตะหลายๆคนเล่นอยู่ในลีกรองของยุโรป
ครับ
นะครับก็น่าจะถือว่าพอใช้ได้ในระดับหนึ่งที่จะเป็นคู่รับแข้งของเราได้เป็นอย่างดีอย่างน้อยก็มีกลิ่นอายอิรัก
อา
ครับ
ให้เราได้เห็นแต่อาจจะยังไม่เฉียบคมเท่าอิรัก
อืม
เท่านั้นเองนัดนี้ลองดูนะครับว่าตัวที่ดึงมาเสริม ซิโก้จะใช้งานพวกเขาได้อย่างไรจะเลือกลงตอนไหนธนาสิบเอ็ดตัวจริงจะเหมาะไหมอาจจะไม่เหมาะเพราะ
ครับ
ค่ะ
อายุอานามล่วงเลยไปแล้วแต่จะใช้เป็นทีเด็ดตอนไหนเวลาที่เกมสมมติว่าเล่นกับอิรักแล้วมันตื้อ ควรจะหย่อนธนาลงไปตอนไหน
อืม
อ่า
อันนี้สำคัญมากเพราะถือว่าถ้าไม่เป็นไพ่เด็ดจริงซิโก้จะไม่เรียกมา
ครับ
เพราะเขาเห็นในเล่นกับเรดดิ้งก็เห็นมาแล้ว
ครับ
เล่นอุ่นเครื่องอะไรเงี้ยพอจะเห็นมาบ้าง
อืม คือซิโก้จะไม่ไม่ค่อยเรียกนักเตะอายุที่มันหลักสามไปแล้วซึ่งตอนนี้จะเป็นจะเป็นหนึ่งใน
ใช่
choice ที่หลายคนน่าจะรู้ว่าซิโก้ต้องใช้เป็น
ต้องใช้แน่
อ่าแล้วต้องใช้แน่ๆไม่งั้นไม่เรียกมา
อืมอืม ใช่
ก็เลยเป็นเป็นที่มาของการที่มีกองหน้าเพียงแค่สองคนหลังจากที่ไอศักดิ์ไกรสอนนั้นถอนไป
ครับ
ค่ะ
ใช่
นะครับเนี่ยสองคนเนี้ยทำยังไงที่วีบอกคือจะยืดหยุ่นเกมยังไงผมว่าการยืดหยุ่นเกมในการเจอกับอัฟกาน่าจะสำคัญที่สุด
อืม ใช่
คือลองดูว่าถ้าเราดูดูว่าถ้าเราจะเล่นในการบุกเราจะผ่อนกลับมาผู้เล่นพวกเนี้ยเวลาเปลี่ยนตัวลงไปเนี่ยประสิทธิภาพเป็นยังไง
ค่ะ
ใช่
นะครับเพราะว่าเกมมันต้องไม่ตกเพราะว่าถ้าเกิดเปลี่ยนในภาวะที่โดนนำสมมุติโดยอิรักนำ
ทำให้เกมเปลี่ยนได้หรือเปล่า?
อืม
เปลี่ยนลงไป เกมบุกมันก็ต้องไม่เพลาลงไป
ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมครับเช่นเดียวกันการที่มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่บางคนถามว่าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมอย่างประกิตเนี่ยผมไปที่แคมป์ฝึกซ้อมมาอย่างที่วีบอกไม่เต็มร้อยแล้วเกมกับสโมสรเนี่ยยังไม่ถึงกับฟิตขนาดนั้นนะครับก็ต้องใช้ใช้เวลาในการที่จะเข้าไปไปลองทีม
อืม ใช่ ใช่ อืม
ค่ะ
พอสมควรแต่เชื่อว่าระบบของซิโก้เนี่ยเขาเขาซึมซับมาจากในชุดอาเซียนคัพอยู่แล้ว
อ่า
ก็ไม่น่ามีปัญหา
ก็ลองนัดนี้ซะเลย
ครับ
นะครับอีกคนก็คือมุ้ยธีรศิลป์แดงดา
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งจะต้องเป็นศูนย์หน้าตัวจริงอยู่แล้วในเกมกับอิรักเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ลองดูครับว่าจะใช้มุ้ยเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร
ครับ
นะครับ ในระบบซิโก้สไตล์จะเล่นเหมือนเกมที่เล่นกับไต้หวันไหม หรือว่ายังไง นัดนี้จะได้ลอง ไม่ใช่หมายความว่าเอามุ้ยนั่งอยู่แล้วก็ไปเล่นจริงกับอิรักเลยนะผมก็ไม่สนับสนุนนะ
อืม ครับ คือคือไม่เห็นควรใช่
ใช่ อย่างน้อยก็ต้องให้เป็นตัวสำรองแล้วลงไปใน ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีสุดท้าย
ครับ
ค่ะ
นะครับ เพื่อที่จะดูว่าควรจะวางตำแหน่งของธีรศิลป์แดงดาเนี่ยเอาไว้ณจุดไหน เพราะนั่นคือเอ่อตัวตัดสินเลยเหมือนกัน
อืม ครับ
ในเกมกับอิรักไม่ง่ายนะครับ อิรักประกาศรายชื่อมา ผมบอกได้เลยว่าไม่ง่าย
อืม
นะครับ แล้วก็ถึงตอนนี้ผมอยากจะถามแฟนฟุตบอลชาวไทยว่า มีใครกล้าฟันธงกับผมว่าเราจะเอาชนะอิรักได้ ในเกมนัดนี้ เพราะนั้นเนี่ยมีเวลาทดลองก็ต้องทดลองซะ
ครับ
นะครับ แล้วอย่าไปทดลองในแมตช์จริงๆเลยเนี่ยมันมันไม่ได้
อ่าคืออย่าไปกลัวว่าว่าเดี๋ยวอิรักจะมาเห็นแผนเราเล่นไปเถอะครับ
ค่ะ
ครับ
เล่นไปเถอะ
ใช่
มีอีกหนึ่งคำถามเชื่อว่าแฟนบอลหลายคนอาจจะอยากรู้นั่นก็คือคริสตองโดที่เพิ่งถูกเรียกเข้ามาติดทีมชุดใหญ่เขาจะปรับตัวยังไงให้เข้ากับทีมหรือว่าต้องเล่นยังไง
อ่า ก็นัดนี้แหละ นะครับ เผลอๆทิสตองโดอาจจะเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นตัวหวือหวาหรือแจ้งเกิดได้เลย
ใช่ผมผมคิดว่าถึงขนาดนั้น
ผมว่าเขากล้าเล่นนะจากดูที่เขาเล่นซีเกมเล่นอะไรมาหลายๆ
ค่ะ
ครับ
เกม รวมถึงเล่นให้ บี ซี เทโรศาสนะด้วย
อืม
ผมว่าเด็กลูกครึ่งคนนี้กล้าเล่น
ค่ะ
ใช้ได้เลยทีเดียว
ครับคือทรงบอลนี่คือฝรั่งจ๋าเลย
อืม นะฮะ
คือก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งมาตรฐานที่มาแล้วไม่ผิดหวังสำหรับทิสตองโดแล้วก็เรื่องของการการยืดหยุ่นแผนด้วย
ครับ อืม
ก็เพราะว่าตอนนี้มันมีแผนที่ซ้อมเนี่ยหลายคนติดตามคือเราเล่น สี่ห้าหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ปกติเนี่ยเล่น สี่สองสามหนึ่ง ด้วยแต่ว่าใช้กลางตัวเดียวคือสารัต
อืม
แล้วในแผนที่มีการคาดการณ์ว่าจะเจอกับอัฟกาคือจะเอาสารัตเล่นกับอดุล
ครับ
อันนี้ทุกคนก็อยากเห็นว่าถ้าในภาวะที่เรานำนำอิรัก
เออเออ
เราต้องเล่นกองกลางสองตัวในการตัดเกม
ฮะ
สารัตกับอดุลเล่นกันยังไง
อืม
นะครับอันนี้อันนี้ก็อยากให้ลองในเกมกับอัฟกาคือลองไปเลยเพราะว่าไทยปกติเนี่ยสารัตเขาจะเล่นทั้งรุกทั้งรับได้
ค่ะ
ใช่
แต่อดุลเนี่ยคือจะเก่งรับอย่างเดียว
อืม
อ่ะก็ต้องดูว่าถ้าเกิดเรามีกำแพงหินชั้นนี้ในการเจอกับอิรักในภาวะนำโอกาสเป็น
อ่า คือวันพฤหัสเนี่ยอย่าดูอย่างซีเรียส
ค่ะ
ครับ
เราจะถ่ายทอดสดให้ชมเนี่ย
อ่าครับ
อย่าซีเรียสมากนักเพราะมันจะเป็นการทดลองทีม
แต่คิดตาม อืม
นะครับ สมมุติว่าเราจะผลงานในเกมกับอัฟกาไม่ดี
ครับ
เพื่อไปดีในเกมกับอิรักวันที่แปด
ค่ะ
ผมว่าเราควรจะยอม
ครับ
นะครับ
ถามพี่บีหน่อยในเกมกับอิรักที่พี่บีบอกว่าประกาศรายชื่อมาละใครที่พี่บีคิดว่าน่ากลัวมากๆสำหรับนักเตะ
อืม อืม ครับ น่ากลัวแน่นอนครับ ยูเนสมามูด
อืม
ถึงแม้ว่าอายุอานามจะมากแล้ว แต่บอลไทยเราไม่เคยเอาเขาอยู่สักทีหนึ่ง
ครับ
เวลาที่เจอกัน เขาจะมีเหลี่ยมมีอะไรที่ที่มันแบบไม่ต้องใช้ความเร็วมากอะแต่ขอทีเดียว
ค่ะ
เหมือนกับในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนเกมที่อินชอน
อืม
ครับ
ยูเนสมามูดขอทีเดียวเท่านั้น ก็สามารถที่จะเป็นตัดสินชัยได้เลยนะครับ
ครับอ่านี่ก็คือสิ่งที่พวกเราพูดคุยกันในระยะเวลาพอสมควรนะครับดังนั้นติดตามเต็มๆได้ในวันพฤหัสก็คือสามกันยายน
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับเจอเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแข่งขันคู่นี้ไทยกับอัฟกานิสถานนะครับส่วนใครที่ไม่สะดวกไปก็รีบกลับบ้านซะแล้วเปิดหน้าจอ
นะฮะ อ่า
ชมถ่ายทอดสด
ไทยรัฐทีวีนะครับเข้าสัญญาณตั้งแต่หนึ่งทุ่มตรงนะครับมีการวิเคราะห์วิจารณ์เหมือนเช่นเคยแล้วก็นัดสำคัญนะครับอังคารที่แปดกันยายนอันนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะเลิกงานเร็วเนี่ยก็เอาเลยเต็มที่เลย
ใช่ใช่ ครับ อ่า ครับ
นะครับเวลาหนึ่งทุ่มนะครับคู่นี้ อ่ะย้ำกันสองเกมสำคัญนะครับยังไงติดตามในช่วงข่าวได้ก็จะมีความเคลื่อนไหวมาตลอดทั้งสัปดาห์
อ่าก็ขอให้เราได้ดูเกมที่อุ่นเครื่องกับอัฟกานิสถานในวันที่สามนี้ก่อน
ครับ
ค่ะ
นะครับวันเสาร์หน้า ผมแล้วก็ทั้งน้องพิชชี่แล้วก็เจเนี่ยก็จะมานั่งวิเคราะห์ให้ฟังว่าดูจากทรงแล้วเนี่ย
อ่าครับ
จะเป็นอย่างไร
<laughs> ครับ
แล้วมันจะเป็นยังไงในวันอังคารหน้าซึ่ง
ค่ะ
อืม
มันเป็นของจริง
ครับ
นะครับก็ขอให้ก้าวให้ข้าม อาเซียนแล้วไปสู่ระดับเอเชียได้ในห้วงเวลานี้ให้ได้